กับพี่เจีย๊ยบเหมือนเดิมนะคะในช่องทัวร์ดูที่หรือเพจยิงอันขายที่ดินลพบุรีนะคะวันนี้ค่ะพี่เจีย๊ยบจะพามาชมที่ดินสวยๆนะคะพร้อมบ้านต้องบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้กับหน่วยงานราชการใกล้กับตัวอำเภอนะคะแล้วก็ห่างจากจุดแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ไกลเลยค่ะแล้วเป็นบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทที่ อาณาเขตกว้างมากๆค่ะตอนนี้พี่เตียบอยู่หน้าบ้านนะคะอยู่ในเขตตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีซึ่งมีเนื้อที่นะคะอยู่ที่12ไร่วันนี้จะพาลูกค้าของเพจอิงอานขายที่ดินลบบุรีนะคะหรือใครที่ติดตามในช่องทัวร์ดูที่ไปชมบ้านสวนสวยๆกันนี่ค่ะนี่บริเวณบ้านนะคะจากปากทางนะคะ เส้นถนนเส้น3017นะคะสามารถที่จะวิ่งมานะคะเข้าเขตตัวอำเภอพัฒนานิคมนะคะเข้ามาในพื้นที่นะคะที่ดินบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทเนี้ยแค่ประมาณ150เมตรเองนะคะซึ่งด้านหน้านี่ค่ะก็จะมีถนนคอนกรีตวิ่งเข้ามาได้สะดวกสบายค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าอนาเขตวางมากๆเลยนี่ค่ะ จะมีบ่อน้ํานะคะมีศาลากลางน้ําด้วยด้านขวามือนะคะก็เป็นศาลานั่งเล่นนะคะมีศาลาที่อยู่ตรงบนบกนะคะฝั่งนู้นจะมีศาลาทั้งหมดเนี่ยสามศาลานะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นสไตล์ดีสระจริงๆเลยค่ะมีต้นไม้นะคะต้นดรดาวดีมีสวนมะพร้าวฝั่งซ้ายมือนี่ที่พี่เจี๊ยบกำลังพาเดินชมอันนี้คือสวนมะม่วงนะคะเป็นต้นมะม่วง นะคะเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ12ไร่นะคะบ้านสวนนะคะแปลงนี้นะคะตั้งแต่หน้าประตูมาเนี่ยเข้ามาเนี่ยร่มเย็นมากๆเพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะนะคะเขาจัดเป็นสไตล์รีสอร์ตจริงๆเลยนะคะแล้วก็มีบ้านรับรองอยู่ด้านในด้วยนะคะจากด้านนอกเข้ามาเนี่ย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะว่างอยู่ที่3เมตรที่เข้ามาในบ้านสวนนี่ค่ะอันนี้คือศาลากลางน้ำนะคะด้านทางขวามือตรงที่เห็นนะคะถัดจากศาลาไปเนี่ยก็จะมีต้นมะพร้าวนะคะเป็นสวนมะพร้าวมีสวนมะพร้าวมีสวนมะม่วงนะคะแล้วก็มีต้นมะม่วงหาวมะนาวโหก็จะอยู่ด้านหลังนี่ค่ะนี่คือบริเวณบ้าน ค่อนข้างที่จะว่างมากๆนะคะเดี๋ยวให้ชมให้ชมบริเวณบ้านกันก่อนนะคะเนื้อที่อยู่ที่12ไร่นะคะจากาหน้าประตูบ้านมานะคะก็จะมีนี่ข้างหน้านะคะเข้ามาก็จะเจอบ้านรับรองนะคะเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะจะมีทั้งหมดนะคะ3อาคารเป็นชั้นเดียวนะคะซึ่งออกแบบเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ นี่อันนี้สวนมะม่วงไปจนถึงงู่เลยนะที่ดินอยู่ด้านหลังนะคะแต่เนื้อที่ของบ้านเนี่ยจะปลูกอยู่ที่เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันรอบๆเลยแม่ธรรมชาติมากๆเลยใครที่อยากได้บ้านสวนนะคะแล้วก็อยู่ในเขตของตัวอำเภอนะคะพัฒนานิคมนะคะนี่ค่ะแปลงนี้นให้เดี๋ยวให้ดู ให้ดูบริเวณกันหลายๆหลายๆมุมเนาะนี่คือสาลากลางน้ำนะคะที่เจ้าของออกแบบไว้นะคะก็เป็นสไตล์รีสอร์ทไว้เวลาแขกไปใครมาก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะหรือจะนั่งพักผ่อนตรงนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะส่วนน้งนู้นะคะก็จะมีอีกสาลาหนึ่งนะคะเนื้อที่ ของบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่12ไร่นะคะห่างจากตัวอำเภอพัฒนาน,นิคมแค่1กิโลเมตรแค่นั้นนะคะแล้วก็รอบรอบเนี่ยจะล้อมรั้วลวดนามนะคะทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยนะคะแล้วก็ได้ถมดินสูงนะคะจากเดิมเนี่ยหเมตรนะคะจากที่เดิมเลยนี่เป็นแงโหเห็นไหมคะเนี่ยมีปลานะคะเจ้าของบ้านก็เลี้ยงเอาไว้เป็นมุมที่พักผ่อนได้สบายแล้วก็ที่เห็น ตรงล้อเกียนตรงนั้นนะคะก็จะเป็นบ่อนะคะเป็นบ่อน้ําที่สําหรับอ่าเป็นในอ่าเขาจะทําเป็นลาคลองระบายน้ําของชนประทานซึ่งตรงเนี้ยมันใกล้กับเขื่อนป่าสักนะคะด้านท้ายของที่ปแปลงเนี้ยก็จะมีติดนะคะติดตัวคลองชนประทานซึ่งเป็นน้ําจากเขื่อนมา นะคะก็ก็จะน้ําตรงนี้จะเป็นบอ่อบาดานซึ่งเจ้าของจะเจาะบ่อ,บ,อบาดานเอาไว้นะคะไว้ใช้ในในพื้นที่บ้านนะอันนี้ก็ขุดบอ่อเอาไว้นะคะก็มีเลี้ยงปลาด้วยแม่บรรยากาศแบบนี้นะคะจากกรุงเทพมาไม่ไกลด้วยค่ะร้อยแค่ร้อยห้ากว่ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะเป็นไงคะบรรยากาศร่มเย็นแล้วก็เงียบสงบถือว่า ได้มุมพักผ่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงด้านในกันนะคะว่า,ามีบ้านรับรองนะคะอยู่ทั้งหมด3ามหลังนะคะก็เป็นบ้านพักเนี่ยแหละคะ่ะแต่ออกแบบมาเป็นสไตล์รีสอร์ทก็ใช้ตกแต่งด้วยหินกาบนะคะเป็นหินอ่อนหินกาบแล้วก็ต้นไม้ก็จะปลูกนะคะเยอะมากมีต้นจัน t ามีมะพร้าวนะคะ แล้วก็นู่นเลยเห็นตรงนู้นน่าจะเป็นะมะม่วงหามะนาวโหนะคะนี่คือบริเวณบ้านนะคะขวามือนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับรองสําหรับแขกไปใครมาได้นะคะเนื้อที่ของห้องรับรองตรงนี้จะกว้างอยู่ที่ประมาณ12เมตรนะคะลึกประมาณ5เมตรนะคะก็จะมีห้องพักอยู่ด้านในเดี๋ยวเราขอญาตเจ้าของแล้วนะคะก็เปิดให้ลูก เข้าไปดูกันได้นะคะว่ามีค่ะนี่คือด้านในนะคะก็จะมีแอร์นะคะแล้วก็เป็นห้องรับรองของแขกนะคะหรือญาติพี่น้องนะคะก็ใช้ฝ้าผนังนะคะก็จะเป็นหินกาบนะคะหินอ่อนหินกาบตกแต่งนะคะเป็นสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องนอนนะคะ ออกแบบสวยแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นฝ้าที่ใช้ตัวเสือลำแพนนะคะออกแบบได้เก๋ไก๋ในสไตล์รีสอร์ทสไตล์อังกฤษนะคะมีห้องนอนห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาคารนะคะก็จะเป็นครัวนะคะจะมีทั้งครัวไทยนะคะขวามือนี้จะเป็นครัวไทย นะคะซึ่งเจ้าของจะไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่สักเท่าไหร่นะคะก็ไป,ไปมาเพราะว่ามีกิจการอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นครัวไทยแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะห้องนี้จะเป็นครัวครัวนอกนะคะ,ะจะมีครัวไทยแล้วอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของอครัวฝรั่งเศสนะคะแต่ตอนก็เก็บของไว้อยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็น บิวอ uh, ินตัวตัว uh, ตู้นะคะตู้ครัวก็จะเป็นบิวอินอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของส่วนข้างบนจะเป็นห้องพัะนะคะอันนี้จะมีสองสองชั้นนะคะชั้นบนเป็นห้องพราก็สามารถขึ้นบันไดทางนี้ได้นะคะก็อันนี้จะข้างบนเป็นห้องพระส่วนอันนี้เป็นบริเวณด้าน ด้านหลังของบ้านนะคะก็จะมีปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากนะคะมีกล้วยมีมะม่วงก็จะเป็นแนวเขตนะคะจนถึงต้นต้นไผ่นะคะแนวสูงตัวนี้นะคะพื้นที่จากด้านหน้ามาจนถึงอันนี้คือด้านท้ายบ้านนะคะท้ายแปลงแล้วก็อันนี้คือเราอยู่ทางด้านหลังบ้านที่เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอาคารนะคะก็จะเป็นชั้นเดียวเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้า เนี่ยค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าพื้นที่เนื้อที่ของบ้านนะคะอาคารซ้ายมือนี้นะคะแล้วก็อาคารขวามือเนี่ยเนื้อที่ตัวบ้านเลยเนี่ยอยู่เนื้อที่ประมาณที่สร้างไว้ประมาณหนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่เนื้อที่ทั้งหมดสสองไร่อันนี้เป็นบริเวณของบ้านพักนะคะอีกหนึ่งอาคารค่ะต้องบอกว่า วางมากๆค่ะนี่เราเพิ่งเดินได้แค่หน่อยเดียวเองนะแต่บอกว่าอากาศแบบนี้ค่ะสบายแล้วก็ลมพัดสบายมากนี่ให้ดูเราอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของบ้านแล้วคิดดูสิว่าเราเข้ามาจากหน้านะคะหน้าถนนเข้ามาเนี่ยมันเหมือนเราอยู่ที่รีสอร์ทที่ใดที่หนึ่งที่มันมีบรรยากาศแบบร่มเยน็นสบายมากๆในต้นไม้เยอะมาก คือมาถึงก็สามารถอยู่อาศัยได้เลยนะคะหรือใครจะมาปรับปรุงทําเป็นบ้านสวนหรือว่าบ้านรีสอร์ทนะคะจัดทาเป็นสถานที่พักนะคะตากอากาศนะคะไว้พักผ่อนในยามกเกษียณก็ได้นะคะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนู้นก็จะมีบ้านพักของคนงานอยู่นะคะก็จะมีสวนมะม่วงยาวไปตลอดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะคะว่า ไวยงามขนาดไหนขนาดข้างนอกนะดูสิกลิ่นกาบอะกลิ่นอ่อนอะทั้งหมดเลยนะคะทุกอาคารเลยแล้วเดี๋ยวนี้หายากมากนะคะเพราะว่าราคาจะค่อนข้างแพงถามว่าถ้าต่อหนึ่งแผ่นเนี่ยนะคะที่เราจะมาทําเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยใช้พื้นที่ใช้เนื้อที่หลายตารางเมตรเลยนะคะในการที่จะทาแต่ละอาคารเพราะว่าใช้ หินอ่อนทั้งหลังนะคะทั้งด้านในก็ใช้หินอ่อนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันด้านในนะคะนี่ค่ะโอ้โหเป็นงานคาสวยมากนี่คือบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองห้องรับแขกแล้วก็มีนะคะห้องนอนอยู่ด้านในนะคะ ก็จะมีสองห้องนอนนะคะมีหนึ่งห้องน้ําอยู่ในตัวอาคารนี้ด้วยนะคะในแต่ละหลังนะจะมีห้องน้ําอยู่ในตัวนะคะอย่างหลังเล็กเมื่อกี้นี้นะคะก็มีห้องน้ําด้วยนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึงห้องนอนนะคะแล้วก็มีบริเวณส่วนที่สําหรับเป็นห้องรับรองให้กับแขกที่ไปมาได้นะคะนี่ค่ะนี่คือด้านใน นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็มีห้องนอนสองห้องนอนนะคะอันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะคะมีแอร์มีเครื่องปรับอากาศนะคะก็ะตกแต่งสไตล์เป็นบ้านอยู่อาศัยสไตล์ดีสอร์ที่สวยงามมากๆเลยค่ะเป็นไงคะดูแต่ละห้องแล้วนะคะก็สวย สวยเหมือนที่พี่เจี๊ยบดูนะตอนนี้เลยอยากให้ลูกค้ามาดูมาดูว่ามันสวยจริงๆนะคะถามว่าอาจจะดูจากสภาพของนะคะประตูนะคะก็คือตามอายุนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะมีอายุนะคะ25ปีมาแล้วนะคะที่เจ้าของได้ทําการอยู่อาัยแล้วก็ครอบครองนะคะแล้วที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะจะเป็นที่พอบทอนะคะถามว่าพอบทอลูกค้าสามารถซื้อได้ไหมนะคะสามารถซื้อได้ค่ะโดยที่เราจะมีเอกสารสิทธิ์นะคะในการเปลี่ยนสิทธิบครองนะคะแต่ในส่วนของบ้านเนี่ยจะมีทะเบียนบ้านนะคะบ้านเลขที่91ทับ1 91, ทับ 2, ซึ่งลูกค้าสามารถเปลี่ยนนะคะ ิทธิ์ในการเป็นเจ้าของบ้านได้นะคะไม่ต้องกลัวในเรื่องของเอกสารเพราะเจ้าของอยู่อาศัยมา25ปีแล้วค่ะเรามีเอกสารให้ลูกค้าดูนะคะว่าเอกสารถูกต้องค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะอยู่กับ ขึ้นกับเขตตำบลัพนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรีซึ่งออกไปเนี่ยถ้าจากปากทางออกไปะนะคะประมาณ150เมตรเนี่ยก็จะมีหน่วยงานนะคะมีที่ว่าการอำเภอพัฒนานิคมมีโรงพรยาบาลพัฒนานิคมนะคะแล้วก็หน่วยงานราชก,การสำนักง,งานที่ดินนะคะธนาคารหรือว่าไปเขื่อนประสาทก,ก็ประมาณ15โลนะคะก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวใกล้กับจุดท่องเที่ยว นะตอนนี้ก็มีขบวนยาเดินโทนะคะเป็นจุดที่สายแคมปิ้งนะคะก็มาเที่ยวชมกันนะคะแล้วก็สะพานรถไฟลอยน้ํานะคะที่โคกสลุงแล้วก็ห่างจากตัวกรุงเทพ1อยหกิโลเมตรแค่นั้นเองใครที่สนใจนะคะอยากได้ที่ดินพร้อมบ้านนะคะไว้เป็นบ้านพักยามกเกษียณนะคะหรืออยากจะ,ะทำบ้านสไตล์รีสอร์ทไว้เป็น ที่พักอาศัยหรือว่าเป็นรีสอร์ทนะคะก็สามารถที่จะทำได้เพราะเนื้อที่อยู่ที่12ไร่นะคะกว้างมากค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อนะคะกับทางเพจองอันไทยที่ดินลพบุรีได้นะคะเรายินดีพาลูกค้ามาชมนะคะชมกันก่อนค่ะถูกใจนะคะก็คุยตกลงราคากาบเจ้าของนะคะดูเอกสาร นะคะในการครอบครองเพราะว่าเราการันตีค่ะว่าเอกสารถูกต้องเป็นที่พอบทอนะคะพอบท์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสิทธิ์ได้นะคะเนื้อที่แปลงนี้นะคะบ้านพร้อมที่ดินนะคะ12ไร่ในราคา6ล้านบาทค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ดินแบบนี้นะคะสวยๆอย่างนี้นะคะเรา ตอนนี้เริ่มหายากขึ้นนะคะราคาเริ่มจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆใครทีอ่อยากได้ที่ดินแปลงสวยๆนะคะก็ฝากที่ดินบ้านพักสไตล์รีสอร์ทที่แห่งนี้ด้วยก็ปากค่ะกดติดตามนะคะกดไลค์นะคะให้กับเพจอันไทยที่ดินลบรีหรือช่องทัวร์ดูที่นะคะซึ่งจะได้ติดตามที่ดินสวยๆนะคะก่อนใครค่ะวันนี้ต้องฝาก บ้านสวนสไตล์รีสอร์ทแห่งนี้ไว้ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณค่ะ